สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูอายในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วิชาคณิตศาสตร์ของเรานะคะ จะเรียนกันในเรื่องการบวกลบเศษส่วนและจำนวนคละนั่นเองค่ะ ซึ่งการบวกลบเศษส่วนและจำนวนคละในชั้นป.6 เราทำได้ยังไงเราไปดูกันเลยนะคะ การบวกการลบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ เรามีขั้นตอนในการทำเนาะ ดังนั้นเรามาดูกันเลย ทำได้โดยขั้นตอนที่1ค่ะ เมื่อนักเรียนเจอเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ ในการที่เราจะนำมาบวกนำมาลบกัน อันดับแรกค่ะ นักเรียนจะต้องนำตัวส่วน มาหาครน.นั่นเองนะคะ เมื่อนักเรียนนำตัวส่วนมาหาครน.แล้วนะคะ ขั้นตอนที่2ค่ะ เราจะทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ โดยนำไปคูณด้วยจำนวนเดียวกันทั้งเศษและส่วน นั่นก็คือการที่เมื่อเรารู้ว่าครน.ของเราเท่าไหร่แล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะทำเศษส่วนของเราเนี่ยให้มีตัวส่วนเท่ากับครน.โดยนำจำนวนที่ คูณกับตัวเศษคูณกับตัวส่วนเนี่ยได้เท่ากับครน.เนี่ยไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ขั้นตอนที่3ค่ะ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ ก็จะนำตัวเศษมาบวกมาลบกันได้เลยนั่นเองนะคะ ดังนั้นขั้นตอนนี้ไม่ยากนั่นเองเนาะ แต่แค่นักเรียนจะทำหลายขั้นตอน ดังนั้นเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างแรกของครูอายนะคะ ก็คือจงหาผลลัพธ์เศษ9ส่วน12บวกเศษ7ส่วน15ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องนำ ส่วนของเรามาหาครน.ค่ะ ซึ่งส่วนของเราก็คือ12และ15นำมาหาครน.นะคะ ก็ซึ่งนำมาเขียนแบบนี้ได้เลยเนาะ12และ15ในการหาครน.หาโดยวิธีหารก็จะง่ายนิดนึงนะคะ โดยการที่นักเรียนมาตั้งหารสั้นเนาะ แล้วสุดท้ายเรานำผลหาร ผลหารพร้อมผลลัพธ์มาคูณกันในรูปตัว L ใช่ไหม และมันก็จะได้เท่ากับครน.นั่นเอง ดังนั้น 12 และ 15 ครูอาจจะนำตัวหารอะไรมาหารดีนะ ถึงจะหารได้ลงตัวทั้ง2ตัว ครูอายนำ3มานะคะ ดังนั้น 3 หาร 12 ได้เท่าไหร่คะนักเรียน 3 4 12 นั่นเองนะคะ ตัวต่อไปค่ะนำ3หาร 15 3 อะไรได้ 15 ก็ 3 5 15 ใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนค่ะ นักเรียนสังเกตดูสิ เราที่ไม่สามารถที่จะหารได้ลงตัวทั้ง2ตัวแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็พอแค่นี้ละค่ะนักเรียน ดังนั้นเราก็พอแค่นี้ค่ะ ดังนั้นเราพอแค่นี้นะคะ ดังนั้นการหาครน.ของเราก็คือการที่เรานำตัวหารแล้วก็ผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ยค่ะ มาคูณกันอยู่ในรูปตัว L ใช่ไหมคะ ตอนนี้ครูอายทำเป็นสี่เหลี่ยมรูปตัว L แล้ว ดังนั้นนะคะ ครน.ข้อนี้เนาะ ครน.ข้อนี้ก็จะได้เท่ากับ 3 คูณ 4 คูณ 5ดังนั้นเรานำมาคูณกันได้เลยเนาะ 4 คูณ 5 ได้ 20 20 คูณ 3 ได้ 60 นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราได้แล้วค่ะ ครน.ข้อนี้ของเรานะคะ ก็คือ 60 นั่นเองเนาะ ครน.ของ 12 และ 15 คือ 60 เมื่อเราได้ครน.แล้วค่ะนักเรียน ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำเศษส่วนของเราให้มีตัวส่วนเท่ากันนั่นเองนะคะ ดังนั้นเรามาทำวิธีทำกันเลยเนาะ วิธีทำ สามารถทำได้ง่ายๆเลยค่ะ นักเรียนก็นำเศษ 9 ส่วน 12 บวกกับเศษ 7 ส่วน 15 เท่ากับในที่นี้นะคะ ก็คือการที่ครูอายจะเปลี่ยนเศษ 9 ส่วน 12 ของครูอายอะค่ะ วงเล็บแรกเนาะ เศษ 9 ส่วน 12 คูณจำนวนอะไรไม่รู้นะคะ ที่ตัวส่วนของเราจะต้องเท่ากับ 60 ดังนั้นตัวต่อไปค่ะก็คือเศษ 7 ส่วน 15 เศษ 7 ส่วน 15 ก็เหมือนกันค่ะ ก็คือคูณกับจำนวนอะไรไม่รู้ที่ตัวส่วนจะต้องเท่ากับ 60 นะคะ นี่คือบรรทัดแรกเนาะ ดังนั้นนักเรียนขาในบรรทัดที่ 2 ตรงนี้นะคะ นักเรียนจะมีส่วนเป็น 60 แต่เศษเป็นเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ และตัวที่2นะคะ ก็มีส่วนเป็น 60 เช่นเดียวกันค่ะ แต่เศษเป็นเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนาะ แต่ดังนั้นนักเรียนคะเรามาดูค่ะ 12 คูณอะไรถึงจะได้ 60 ดังนั้น 12 คูณ 5 60 ใช่ไหม 12 5 60 คูณ 5 ด้านล่าง ด้านบนก็ต้องคูณ 5 เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นดูขั้นตอนเนาะ สำหรับนักเรียนหลายคนอาจจะเข้าใจแล้ว แต่สำหรับนักเรียนบางคนนะคะ ที่การเปลี่ยนเศษส่วนยังจะเปลี่ยนผิดอยู่นะคะ เพราะว่าครูไอเช็คในการบ้านเนาะ ดังนั้นนักเรียนดูขั้นตอนที่ครูไอพาทำตอนนี้นะคะ ดังนั้น 95 ได้เท่าไหร่ลูก 95 45 นะคะ วงเล็บแรกเราได้เศษส่วนที่มีตัวส่วน 60 แล้วนะคะ วงเล็บที่ 2 ค่ะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยไปหาซิว่า 15 เนี่ยมันคูณอะไรแล้วได้ 60 ดังนั้นครูอายหามาได้แล้วค่ะ ก็คือ 15 คูณ 4 ได้ 60 ดังนั้น 4 คูณด้วยด้านล่างใช่ไหม ด้านบนก็ต้องคูณด้วย 4 เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้น 7 คูณ 4 ได้เท่าไหร่คะ7 4 28 นั่นเองนะคะทีนี้นักเรียนก็ได้แล้วค่ะ บรรทัดที่ 2 นักเรียนได้แล้วว่าตัวส่วนของเราเท่ากับ 60 แล้วนะคะ ดังนั้นเราจะนำแค่เศษค่ะ นำแค่เศษมาบวกกันนั่นเองนะคะ ดังนั้นนักเรียนก็จะได้เป็น 45 บวก 28 ค่ะ 45 บวก 28 นะคะคำตอบมันจะได้ เศษ 73 ส่วน 60 นั่นเองนะคะนักเรียนอาจจะตอบครูอายได้เลยนะว่ามันคือเศษ 73 ส่วน 60 คำตอบค่ะ ทีนี้นักเรียนสังเกตก่อนเนาะ สังเกตในที่นี้คือเศษส่วนของเรานะคะ มันเป็นเศษเกินใช่ไหมคะ ก็คือตัวเศษมากกว่าตัวส่วน ดังนั้นมันยังไม่ถูกต้อง 100% ค่ะ เราก็เลยจะต้องทำให้มันเป็นจำนวนคละ ทำให้มันเป็นจำนวนคละในที่นี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนนำ 60 ของเราไปหาร ตัวเศษนั่นเองก็คือหาร 73 ดังนั้น 60 อะไรได้ใกล้เคียง 73 ที่สุดก็คือ 61 เป็น 60 ซึ่ง 73 ลบ 60 นะคะ ก็เหลือเศษ 13 ก็เรามาเศษตรงนี้เลยเนาะ ดังนั้นส่วนคงเดิมค่ะ ส่วนคงเดิมนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้คำตอบค่ะ ก็คือ 1 เศษ 13 ส่วน 60 นั่นเองค่ะ เห็นไหม ข้อนี้ไม่ยากเลยนะคะ ตอบตอบได้เลยนะคะขอโทษทีค่ะ ตอบตอบได้เลยนะ นี่คือคำตอบนะคะ ดังนั้นมันจะทำหลายขั้นตอนนิดนึงเนาะ นักเรียนจะต้องมีกระดาษทดในการที่หาครน.หรือใครที่จะหาข้างๆก็ได้เลยนะคะดังนั้นข้อที่ 1 เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อที่ 2 นะคะ ตัวอย่างข้อที่ 2 เป็นจงหาผลลัพธ์ของเศษ 9 ส่วน 10 ลบเศษ 7 ส่วน 15 ค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะนำ 10 และ 15 มาหาครน.ในกระดาษทดหรือด้านข้างนะคะ ดังนั้น 10 และ 15 มาหารสั้นได้เลยเนาะ ดังนั้นตัวที่หารลงตัวที่สุดก็คือ 5 นั่นเอง 5 อะไรได้ 10 เอ่ย 5 2 10 5 3 15 เห็นไหมคะ เจอเรียบร้อยแล้วค่ะ นักเรียนไม่สามารถที่จะหารต่อได้แล้ว ดังนั้นขีดเส้นใต้ 2 เส้นเนาะ แล้วเราก็นำมาคูณกันเป็นรูปตัว L เลยนะคะ ดังนั้น 5 คูณ 2 ครน.
ก็คือ 5 คูณ 2 คูณ 3 ก็จะได้เท่ากับ 5 2 10 10 คูณ 3 ได้ 30 นั่นเองค่ะนักเรียนเห็นไหมหาไม่ยากเลยเนาะดังนั้นนักเรียนก็จะได้ครน.ของ 10 และ 15 แล้วว่ามันคือ 30 นั่นเอง ดังนั้นขั้นตอนต่อไปค่ะ เราสามารถมาเปลี่ยนเศษส่วนของเราได้เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีทำเราก็นำตัวโจทย์ของเรามาเขียนเลยค่ะ เศษ 9 ส่วน 10 ลบกับเศษ 7 ส่วน 15เท่ากับในที่นี้นะคะ บรรทัดแรกเราจะเปลี่ยนตัวส่วนของเราให้มีส่วนเท่ากับครน.ก็คือส่วนเท่ากับ 30 นั่นเองนะคะ ดังนั้นวงเล็บแรกเลย เปลี่ยนเศษ 9 ส่วน 10 ซึ่งเศษ 9 ส่วน 10 ของเราระหว่างนี้นักเรียนคะลองดูซิว่าเอ๊ะเราจะเปลี่ยนให้ส่วนเท่ากับ 30 ดังนั้นจะนำอะไรมาคูณดีเอ่ย ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนคะเวลาที่นักเรียนเปลี่ยนเครื่องหมาย นักเรียนอย่าลืมสังเกตว่าโจทย์เขาให้เป็นบวกหรือเป็นลบนะคะ อย่าเผลอเขียนบวกทุกครั้งนะ เพราะว่ามันจะผิด เพราะว่าเราต้องดูโจทย์ข้อนี้เป็นลบนั่นเอง ดังนั้นค่ะมาดูกันเลยเนาะ เราจะทำให้ส่วนเท่ากับ 30เราจะทำให้ส่วนเท่ากับ 30 ดังนั้น 10 มันก็ต้องคูณ 3 ใช่ไหมคะ ถึงจะเท่ากับ 30 ดังนั้นคูณทั้งเศษและส่วน ตัวต่อไปค่ะ 15 จะทำให้ส่วนเท่ากับ 30 เช่นเดียวกัน ดังนั้น 15 คูณ 2 ได้ 30 ดังนั้นคูณทั้งเศษและส่วนค่ะ เราได้แล้วค่ะ เราก็ทำการคูณปกติเลยเนาะ 9 คูณ 3 ได้ 27 นำมาเขียนได้เลยค่ะนักเรียน ต่อไป 7 คูณ 2 ได้ 14 ค่ะ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ง่ายมากเลยค่ะนักเรียน นักเรียนก็แค่นำ 27 และ 14 มาลบกัน 27 และ 14 ลบกันได้แล้วนะคะ เท่ากับ เศษ 13 ส่วน 30 เศษ 13 ส่วน 30 ก่อนที่นักเรียนจะไปทำข้ออื่น หรือนักเรียนจะตอบตอบนักเรียนสังเกตก่อนนะว่าเศษส่วนที่เราได้คำตอบเนี่ยมันเป็นอย่างต่ำหรือยัง สามารถตัดทอนได้อีกไหม หรือมันเป็นเศษส่วนเกินหรือไม่นะคะ ดังนั้นข้อนี้เศษ 13 ส่วน 30 ไม่สามารถตัดทอนได้แล้วค่ะนักเรียน และ มันก็เป็นเศษส่วนแท้แล้วใช่ไหม เพราะว่าตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือเศษ 13 ส่วน 30 เลยนั่นเองนะคะ ดังนั้นไม่ยากเลยใช่ไหม ดังนั้นนักเรียนแค่ จะต้องมีความรอบคอบในการ ทำทีละขั้นตอนนั่นเองนะคะทีนี้นักเรียนคะการบวกการลบที่ตัวส่วนไม่เท่ากันเราทำกันได้แล้วนะคะ ตัวต่อไปค่ะ เราจะเป็น การบวกลบจำนวนคละนั่นเองนะคะการบวกหรือการลบจำนวนคละที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันค่ะทำได้โดยอันดับแรกนะคะ นักเรียนจะต้องเปลี่ยนจำนวนคละก็คือเขียนรูปจำนวนคละในรูปเศษเกินก่อน พูดง่ายๆก็คือเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนั่นเองนะคะพอนักเรียนเปลี่ยนเศษให้เป็นเศษเกินเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนที่2ก็คือทำเหมือนขั้นตอนเมื่อกี้เลยค่ะ นักเรียนก็คือนำตัวส่วนของเราทุกจำนวนเนี่ยมาหาครน.นะคะ ขั้นตอนมันจะเหมือนกันแล้วนะคะ ก็คือขั้นที่3ก็คือทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยนำไปคูณด้วยจำนวนเดียวกันทั้งเศษและส่วนนั่นเอง และขั้นตอนที่4นะคะ ก็คือเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วนำตัวเศษมาบวกหรือลบกันนั่นเองค่ะ ดังนั้นนักเรียนการบวกลบจำนวนคละที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ จะมีขั้นตอนเพิ่มมาขั้นตอนแรกสุดเลย คือนักเรียนจะเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินอันดับแรกนะคะ พอนักเรียนเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินเรียบร้อยแล้วค่ะ นักเรียนก็ทำตามขั้นตอนที่เราบวกลบเศษส่วนเลยก็คือนำตัวส่วนของเราไปหาครน.และก็ เปลี่ยนเศษส่วนให้มีตัวส่วนเท่ากันนั่นเองนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็นำแค่เศษมาบวกหรือมาลบกันนั่นเองดังนั้นเรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ ตัวอย่างแรกของเรานะคะ จงหาผลลัพธ์ของ2เศษ7ส่วน14บวกกับ1เศษ5ส่วน21ค่ะ ดังนั้นนักเรียนคะขั้นตอนนี้นะ นักเรียนก็จะต้องเปลี่ยนจำนวนคละของเราทั้ง2จำนวนเนี่ยค่ะ ให้เป็นเศษเกิน เปลี่ยนในที่นี้ยังจำกันได้ไหมคะ เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก็คือการที่เรานำตัวส่วนของเรามาคูณกับจำนวนนับใช่ไหมคะ 14 คูณ 2 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ แล้วเราก็นำมาบวกกับตัวเศษนั่นเอง แล้วก็เขียนในส่วน เศษส่วนคงเดิม ด้านหลังก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งครูอายทำมาแล้วเนาะ ได้เป็น เศษ 35 ส่วน 14 นะคะ ตัวแรกนะ ซึ่งตัวที่2นะคะ เปลี่ยนเป็นเศษเกินก็ได้เป็นเศษ 26 ส่วน 21 นั่นเอง ดังนั้นนักเรียนคะ เมื่อเราได้เป็นเศษส่วนปกติแล้วค่ะ นักเรียนก็นำมาหาครน.ค่ะ นำมาหาครน.ในที่นี้ก็คือนำตัวส่วน 14 และ 21 มาหาครน.นั่นเองนะคะ ตั้งหารสั้นได้เลยค่ะทำให้ชินเนาะดังนั้นเศษ14 21 มาหาคอรนอจะนำตัวอะไรมาหารกันดีนะนักเรียนคะ ครูอายนำ7มาหารเนาะ7ง่ายนะคะหารลงตัวทั้ง2ตัวเลยนะคะ7 1 7 7 2 14 7 3 21อ้าวเจอแล้วค่ะนักเรียนเราเจอแล้วเพราะว่าไม่สามารถที่จะหารต่ออีกได้แล้วใช่ไหมคะดังนั้นเราก็ขีดเส้นใต้2เส้น พอขีดเส้นใต้2เส้นนะคะเราก็รู้ได้เลยว่าเราจะนำตัวไหนมาคูณกันบ้างเอ่ยคอรนอจะเท่ากับ รูปตัว L นั่นเองเนาะคอรนอ ก็คือมี7คูณด้วย2คูณด้วย3ดังนั้น7คูณ2ได้14 14คูณ3ได้42ค่ะนักเรียนคอรนอของเราคือ42เนาะ ดังนั้นเราได้เรียบร้อยค่ะคอรนอคือ42ดังนั้นได้คอรนอแล้วค่ะนักเรียนมาเขียนแสดงวิธีทำได้เลยเนาะวิธีทำในที่นี้นะคะนักเรียนก็นำตัวที่นักเรียนเปลี่ยนเป็นเศษเกินมาเขียนเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะวิธีทำ ก็จะได้เป็น เศษ35ส่วน14บวกกับ เศษ26ส่วน21ดังนั้นในบรรทัดแรกใช่ไหมคะเราจะเปลี่ยน14และ21ของเราเนี่ยค่ะให้มีส่วนเท่ากับ42เนาะตัวแรกของเราค่ะเราก็จะเปลี่ยนเศษ35โดยหาจำนวนนับมาคูณเนาะ เศษ35ส่วน14ค่ะ คูณด้วยอะไรไม่รู้ บวกอยู่กับ เศษ26นะคะที่เราจะเปลี่ยนเช่นเดียวกันค่ะส่วน21คูณด้วยจำนวนอะไรไม่รู้นะคะ ที่ตัวส่วนจะต้องเท่ากับ42นะคะมาดูตัวแรกค่ะ เศษ35ส่วน14ต้องการให้ส่วนเท่ากับ42ตัวหลังเช่นเดียวกันค่ะเศษ26ส่วน21ต้องการให้ส่วนเท่ากับ42นะคะดังนั้นมาดูตัวแรกเนาะเศษ35ส่วน14คูณอะไร14คูณอะไรถึงจะได้42นะนักเรียน14คูณ3นั่นเองนะคะดังนั้นคูณทั้งเศษและส่วนค่ะนำมาคูณทั้งด้านบนและด้านล่างเลยเนาะเศษ35คูณ3เศษ35ส่วน14คูณด้วยทั้ง3นะคะทั้ง บนและล่างเราจะได้คำตอบเป็น105ส่วน42ค่ะตัวต่อไปค่ะ21ของเรานะคะจะต้อง คูณอะไรถึงจะได้เท่ากับ 42 เอ่ย ลองคิดสิคะ ก็คูณ 2 นั่นแหละ ดังนั้นก็คูณ 2 ทั้งเศษและส่วนนะคะ ดังนั้น 21 คูณ 2 เท่ากับ 42 26 คูณ 2 ได้เท่าไหร่คะนักเรียน ได้ 52 นั่นเองค่ะ ดังนั้นเมื่อเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้เรียบร้อยแล้ว เราได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ดังนั้นนักเรียนก็จะได้เป็นนำแค่ตัวเศษมาบวกกันใช่ไหม แค่ตัวเศษมาบวกกัน ดังนั้นนักเรียนจะได้ 157 ส่วน 42 ค่ะ 157 ส่วน 42 ในที่นี้นะคะ นักเรียน 157 ส่วน 42 เรายังไม่สามารถที่จะ ตอบมันได้เลยเนาะ เรายังไม่สามารถที่จะตอบมันได้เลยนะคะ เพราะว่า มันคือเศษเกิน มันคือเศษเกินนะคะ มันคือเศษเกิน ดังนั้นเราจะเปลี่ยนเศษเกินของเราให้เป็นจำนวนคละนั่นเอง ก็คือการที่เรานำ 42 ของเราไปหาร 157 ค่ะ ดังนั้น เรามาดูซิว่า 42 หาร 157 ได้เท่าไหร่นะคะ มาตั้งหารเล็กๆตรงนี้ก็ได้ค่ะนักเรียน ปึ๊บ 157 หาร 42 ค่ะ ดังนั้นนักเรียนค่ะ 42 ไม่สามารถที่จะหาร 15 หาร 1 หาร 5 ได้ ดังนั้นก็จะเหมารวมไปเลยค่ะ ก็คือ 42 หาร 157 ค่ะ 42 หาร 157 ในที่นี้เราจะต้องไปทำแม่สูตรคูณแม่ 42 ใช่ไหม ดังนั้นแม่สูตรคูณแม่ 42 ในที่นี้ก็คือจะไปหาว่าตัวไหนได้ 157 หรือใกล้เคียง 157 ที่สุดใช่ไหมคะ ดังนั้นแม่สูตรคูณแม่ 42 42 คูณ 2 ได้เท่าไหร่เอ่ย 42 คูณ 2 2 2 4 4 2 8 84 ยังไม่ใช่ค่ะ ดังนั้นเรามาทำแม่สูตรคูณแม่ 42 ต่อไปค่ะ ก็คือคูณ 3 42 คูณ 3 ค่ะ 3 2 6 เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย เราแค่ทำไปตามขั้นตอนเรื่อยๆนะคะ 4 3 12 นะคะ ได้ 126 ยังไม่ใกล้เคียงค่ะนักเรียน ดังนั้นเราทำแม่สูตรคูณต่อไปก็คือคูณ 4 4 1 4 4 2 8 4 4 16 อ้าว เกินแล้ว ดังนั้นเราจะเลือกเป็น 3 นั่นเองนะคะ ดังนั้น 42 คูณ 3 ได้ 126 ค่ะ ได้ 126 นะคะ เราก็ทำการลบกันปกติเลยนะคะ ดังนั้น 7 ลบ 6 เหลือ 1 5 ลบ 2 เหลือ 3 นักเรียนคะ 5 ลบ 2 เหลือ 3 ทีนี้นักเรียนก็จะได้แล้วค่ะ ก็จะได้แล้วเนาะ ก็จะได้แล้ว ดังนั้นเราก็นำผลลัพธ์ตรงนี้มาเขียนเป็นจำนวนนับใช่ไหมคะ ก็จะได้ 3 ส่วนเศษที่เหลือตรงนี้ค่ะ เราก็จะนำมาเขียนเป็นเศษเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือได้เศษ 31 ส่วนคงเดิมค่ะ ก็คือ 42 เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้น เราค่อยๆทำไปทีละขั้นตอนนะคะ นักเรียนมันไม่ได้ยากเนาะ แต่แค่มันจะมีขั้นตอนหลายขั้นตอนนิดนึงนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้ค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือ เศษ9ส่วน4ลบ1เศษ7ส่วน11ดังนั้นมันไม่ใช่จำนวนคละทั้งคู่ค่ะนักเรียน มันมีจำนวนคละแค่จำนวนเดียวก็คือ1เศษ7ส่วน11ดังนั้นไม่เป็นปัญหาค่ะนักเรียนเราก็จะเปลี่ยนแค่ตัวด้านหลัง ตัวด้านหน้าเราไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ตัวด้านหน้าเราไม่ต้องเปลี่ยน ดังนั้นเราก็จะได้เป็นแบบนี้เลยค่ะ เศษ9ส่วน4ลบเศษ18ส่วน11ซึ่งเศษ18ส่วน11มา มันก็ได้จากการที่11คูณ1ได้11แล้วก็นำมาบวก7ต่อนั่นเองนะคะดังนั้นเราก็ได้ตรงนี้ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เรานำตัวส่วนของเรามาหาคอรนอซึ่งนักเรียนจะสังเกตเห็นว่า เอ๊ะ 4 และ 11 ของเราไม่มีตัวไหนที่จะสามารถมาหารมันลงตัวใช่ไหม ดังนั้นมันก็ต้องนำ4มา4ก็หารได้แค่4ก็4 1 4แต่11หารไม่ได้ ดังนั้นเราก็ต้องนำ11มา11ก็หาร1ไม่ได้ก็เขียนไว้เหมือนเดิมก็11 1ได้11ดังนั้นนักเรียนคะมันก็คือการที่นักเรียนนำ แบบนี้เลยใช่ไหมคอรนอง่ายมากเลยข้อนี้ คอรนอก็คือ4คูณ11ก็เท่ากับ44นั่นเองค่ะนักเรียนเท่ากับ44นั่นเองนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะสามารถสังเกตได้เลยเนาะว่าถ้ามันไม่สามารถที่จะ มีตัวมาหารได้ลงตัวแล้วนะคะ นอกจากตัวมันเองและ 1 ดังนั้นเราสามารถนำ4และ 11 คูณกันได้เลย แต่ถ้านักเรียนยังงงๆครูอายแล้วหนูจะรู้ได้ไง นักเรียนมาตั้งหารแบบครูอายได้เลยค่ะ นักเรียนมาตั้งหารหาคอรนอหารสั้นแบบครูอายได้เลยนะคะ แล้วเราก็ทำตามขั้นตอนของเราเนี่ยแหละค่ะ ดังนั้นข้อนี้นะคะคอรนอของเราก็คือ 44เมื่อเราได้คอรนอเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาแสดงวิธีทำเลยนะคะ วิธีทำนำตัวที่เราเปลี่ยนมาเขียนได้ในบรรทัดแรกเลยนะคะ ก็คือเศษ9ส่วน4ลบเศษ18ส่วน11 ดังนั้นเราจะเปลี่ยนเศษ9ส่วน4ของเราค่ะ ให้มีตัวส่วนเท่ากับ 44 ใช่ไหมคะ ก็คือการที่เรานำไปคูณอะไรก็ไม่รู้เนาะ เครื่องหมายลบ เศษ18ส่วน11นะคะ เราก็จะทำให้ตัวส่วนเท่ากับ 44 เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นเรามาดูกันเลยเนาะ ตัวส่วนจะต้องเป็น 44 ทั้งคู่เลยนะคะ ตัวแรกค่ะ เศษ9ส่วน4จะให้เป็น 44 ง่ายมากเลยก็คือนำ11 มาคูณนะคะ ดังนั้นก็คูณทั้งเศษและส่วนเนาะ ทั้งบนและล่างค่ะ ดังนั้นเศษ9ส่วน4คูณ 11 ทั้งเศษและส่วนแล้วเราก็จะได้เป็นเศษ 99 ส่วน 44 นั่นเองนะคะ ดังนั้นต่อไปค่ะ เศษ 18 ส่วน 11 11 จะทำให้มีส่วนเท่ากับ 44 ง่ายมากเลยก็คือคูณแม่ 4 ของเรานั่นเองค่ะ ดังนั้นคูณ 4 ทั้งเศษและส่วนค่ะ ทีนี้นักเรียนคะ เราก็ทำการคูณแค่ตัวเศษก่อนเลยก็คือ 18 คูณ 4 ได้เท่าไหร่เอ่ย 18 คูณ 4 ก็ได้ 72 ค่ะ เรียบร้อยค่ะ นักเรียนบรรทัดนี้นะคะ ตัวส่วนเท่ากันเรียบร้อย เรานำแค่ 99 ลบ 72 ค่ะ 99 ลบ 72 นะคะ เราก็จะได้เป็น 27 ส่วนเราคงเดิมค่ะ ก็คือ 44 ดังนั้นนักเรียนลองสังเกตสิคะ ข้อนี้ครูอายต้องเปลี่ยนไหมเอ่ย ข้อนี้ครูอายต้องเปลี่ยนเป็นจำนวนคละไหมเอ่ย หรือต้องตัดทอนไหมเอ่ย ดังนั้นมันเป็นเศษส่วนแท้อยู่แล้วค่ะ รู้ได้ไงว่าเป็นเศษส่วนแท้ก็เพราะว่าเศษ 27 นะคะ น้อยกว่าส่วนนั่นเองนะคะ เศษน้อยกว่าส่วนเราเรียกมันว่าเศษส่วนแท้ ดังนั้นข้อนี้ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนค่ะ ดังนั้นตอบตอบได้เลยเนาะว่าข้อนี้คือคำตอบ เห็นไหมคะนักเรียนไม่ยากเลยในการที่เราจะหาผลลัพธ์หรือหาการบวกการลบจำนวนคละนั่นเองนะคะ ดังนั้นมันจะอยู่ที่ว่านักเรียน ทำตามขั้นตอนหรือไม่นะคะ ในที่นี้ขั้นตอนมันจะหลายขั้นตอนนิดนึงนักเรียนก็ใช้ความรอบคอบและละเอียดในการทำทีละขั้นตอนนั่นเองเนาะสรุปง่ายๆเลย เมื่อนักเรียนเจอการบวกการลบที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน ดังนั้นเราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยนำตัวส่วนไปหาคอรนอนั่นเองใช่ไหม เมื่อหาคอรนอเสร็จแล้วเราก็ทำเศษส่วนที่โจทย์ให้มาเนี่ยค่ะ ให้มีตัวส่วนเท่ากับคอรนอดังนั้นแล้วเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำแค่เศษมาบวกมาลบกันตามปกติก็จะได้คำตอบนะดังนั้นครูอายอยากให้นักเรียนค่ะ ลองทำการบ้านนะคะ ลองทำแบบฝึกหัดเนาะ การบวกการลบเศษส่วนและจำนวนคละค่ะ ในหน้าที่ 48 หน้าที่ 48 นักเรียนคะทำแค่ 2 ข้อคือข้อ 1 และข้อ 2 และนักเรียนก็ข้ามมาทำในหน้าที่ 50 ค่ะ ซึ่งหน้าที่ 50 ก็คือทำแค่ข้อ 1 และข้อ 2 เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นการบ้านวันนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 4 ข้อเนาะ จะมีทั้งหมด 4 ข้อค่ะ ไม่ยากเลยเนาะ มี 4 ข้อนั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งมาที่ไลน์ส่งการบ้านคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ การบวกการลบเศษส่วนและจำนวนคละ ครูอายก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ